สวัสดีค่ะวันนี้นะพิมจะมาแนะนำเกม คือแบบเป็น เกมนี้นะคะ อันนี้นะคะ ดูเลยค่ะดูเลยค่ะ ว้าวดอกที่น้องพิมชอบด้วย เสร็จแล้วค่ะ
ยังไงไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ก็แบบทำอาหารให้น้องหมา
ทำอาหารให้หมา
อืมก็ทำอาหารให้คนนี้ ไม่ทำอะไร
แล้วมันสนุกไงลูก
ไอ้ใส่น้ำก่อน ก็เปิดเตา ปึ๊บ แล้วก็เปิดเตา เตา แล้วก็จะมีไฟลงมาค่ะ นี่
<laughs> นี่ทำอะไรคะชงกาแฟลูก
ใช่ค่ะ อืม นะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็ ก็โอเคค่ะ นี่นะคะ นะคะเราจะเทน้ำเราจะเทน้ำชาลงไปเลยค่ะ เทน้ำชาอีกเลยนะคะ เออ ค่ะแล้วก็บีบมะนาวค่ะ ชาใส่มะนาว
อะไรคะ
เอออันนี้ก็คือแบบทำตามค่ะแล้วก็ทำที่ตกแต่งนะคะ
เกมมีสาระไหมคะเนี่ยฮะ มีสาระไหมคะเกมนี้เล่นแล้วได้ประโยชน์อะไรคะ อืม
ได้ไปได้ประโยชน์ทำอาหาร ทำอาหารกิน นะคะจะทำวาฟเฟิลค่ะ เอ๊ะแมวมาอีกแล้ว จะบอกจะว่าเราถ้าเกิดถ้าเกิดเราคราวนี้มาแน่นอนเย้เปิดเลย อันนี้ก็จะวางช้อนส้อมนะคะลงบนมือ อืม
อันนี้ให้ทำอะไรคะ
นี่นะคะ เราวางอันนี้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ